สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงมีอาการปวดข้อ บ่า ไหล่แบบเรื้อรังซะเหลือเกินทั้งที่ก็เพิ่งไปนวดมา เผลอแป๊บเดียว อ้าว กลับมาปวดอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า อะไรคือต้นตอที่แท้จริงของวงจรความปวดที่มันดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นสักที สถานการณ์แบบนี้คุ้นๆไหมครับ คือวันอาทิตย์เนี่ยไปนวดมาสบายตัวสุดๆเลย รู้สึกโล่งมาก แต่พอตื่นมาทำงานวันอังคารเท่านั้นแหละครับ อาการปวดเจ้าเดิมเป๊ะๆกลับมาทักทายอีกแล้ว โห เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอประสบการณ์ที่มันน่าหงุดหงิดใจแบบนี้แน่นอน และนี่คือจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ประโยคที่ว่านวดเท่าไหร่ก็ไม่หายเนี่ย จริงๆ แล้วมันไม่ได้แปลว่าร้านนวดไม่ดี หรือคนนวดไม่เก่งนะครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่กำลังบอกเราว่า เฮ้ย มันมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปกว่านั้นอีกนะ ลึกซะจนการนวดแบบธรรมดาทั่วไป มันเข้าไปไม่ถึง ใช่เลยครับ เรากำลังติดอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า วงจรนวดไม่รู้จบ ซึ่งมันก็คือวังวนของการบรรเทาอาการได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นเองครับ อย่างเคสตัวอย่างเคสหนึ่งเนี่ย มีอาการปวดบ่าเรื้อรังมาก จนมันลามไปถึงขมับเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปนวดสักกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ความสบายมันอยู่กับเราได้ไม่นาน แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็กลับมาอีก และนี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาเลย การนวดทั่วไปมันเหมือนกับการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ คือช่วยให้กล้ามเนื้อที่ตึงๆเนี่ยมันผ่อนคลายได้ แต่ว่ามันเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้น เพราะว่าไอ้เจ้าต้นตอของความเจ็บปวดจริง ๆ มันยังอยู่ ดังนั้นไม่นานหรอกครับ มันก็จะกลับมาอีก แล้วก็ทำให้เราต้องกลับไปนวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า วนลูปไปแบบนี้ไม่รู้จบ แล้วไอ้ต้นตอที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเปิดโปงผู้ร้ายตัวจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังวงจรความปวดนี้กัน ว่าตัวการที่ทำให้เราต้องเจ็บปวดซ้ำๆซากๆเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง และผู้ร้ายตัวจริงก็คือสิ่งนี้เลยครับ Deep Trigger Point หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่า ปมกล้ามเนื้อชั้นลึกนั่นเองครับ มันคือปมแข็งๆที่ขดตัวกันแน่นมาก แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ลึกมากๆในชั้นกล้ามเนื้อ ลึกเกินกว่าที่การนวดกดๆทั่วไปจะไปถึง และนี่แหละครับ ต้นตอของปัญหาทั้งหมดเลย แล้วเจ้าปมชั้นลึกนี่มันเป็นยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ มันจะแข็งๆเป็นไตๆเลย ซ่อนตัวอยู่ลึกมาก และที่ร้ายกาจที่สุดก็คือ มันสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า referred pain หรืออาการปวดร้าวได้ด้วยครับ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราปวดที่บ่า แต่กลับรู้สึกปวดลามไปถึงขมับ หรือบางทีก็ปวดขึ้นหัวไปเลย นั่นแหละครับ ฝีมือเจ้าตัวนี้เลย พอเรารู้จักหน้าตาผู้ร้ายแล้วก็ถึงเวลาจัดการมันสักทีครับ และทางออกเนี่ยถูกสรุปมาเป็นสูตรที่เข้าใจง่ายและทรงพลังมากๆเลย นั่นก็คือสูตร 1 บวก 1 เท่ากับจบ เพื่อยุติวงจรความปวดนี้ให้สิ้นซาก สูตรนี้เป็นการผสมผสานศาสตร์ที่ดีที่สุดของสองแขนงเข้าด้วยกันครับ ขั้นตอนแรกคือ ใช้เข็มตามเทคนิคของจีน เราจะใช้เข็มขนาดเล็กมากๆ เข้าไปจัดการที่ต้นตอโดยตรงเลย เพื่อสะกิดให้ปมที่มันขดกันแน่นๆ เนี่ย คลายตัวออกทันที เหมือนปมเชือกที่ถูกแก้ครับ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 คือ ใช้มือนวดรีดเส้นตามแบบฉบับของไทย เพื่อจัดระเบียบกล้ามเนื้อรอบๆ ให้กลับเข้าที่เข้าทาง ป้องกันไม่ให้มันกลับไปพันกันเป็นปมได้อีก โอ้โห ดูตารางนี้แล้วเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ การนวดทั่วไปเนี่ยมันเหมือนกับการลูบๆคลำๆอยู่แค่ผิวหน้าของปัญหา ก็ได้แค่การบรรเทาแบบชั่วคราวไป แต่สำหรับสูตร1บวก1นี่คือการพุ่งเป้าไปที่ต้นตอเลยครับ เหมือนเป็นการยิงตรงไปที่เป้าหมายเพื่อแก้ปมนั้นให้คลายออกทันที และที่สำคัญคือป้องกันไม่ให้มันกลับมาเป็นซ้ำอีก และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็นำเรามาสู่เป้าหมายที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการทลายวงจรความปวดให้มันจบๆไปสักทีเพื่อที่เราจะได้หลุดพ้นจากการรักษาตามอาการแบบชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็มุ่งไปสู่ทางออกที่แท้จริงและยั่งยืน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือว่า มันไม่ใช่เรื่องของการนวดให้แรงขึ้น หรือหนักขึ้นอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือการทำงานอย่างฉลาดขึ้นต่างหาก คือการค้นหาและพุ่งเป้าไปจัดการที่ต้นตอของปัญหาให้ถูกจุดนั่นเอง ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดตามกันก็คือ บางทีอาจจะถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่เราจะเลิกจัดการแค่ความเจ็บปวดที่มันอยู่แค่ผิวเผิน แล้วหันมาจัดการกับปมที่ซ่อนอยู่นั้นอย่างจริงจังสักที